ครับพี่น้อง ยามมื้อแลงครับ พากันมาเก็บ เก็บหยังเคียง ผักเกษตร เกษตรผักกระถินน่ะเหรอ โอ้ ผักบงพี่น้อง โอ้ หลายเป็นหลายเด้อ ผักบง นี่ มาเก็บยอดกระถินครับพี่น้อง เก็บยอดกระถิน อะไรวะ สวัสดีครับพี่น้อง เก็บผักกระถินครับ ไปกินกับหอยนางรมครับ นางรมสดๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง งามเลยเนาะ โอ้ เขาตัดใหม่นะ ตัดใหม่มีแต่ยอดงามๆ ไปเก็บไป ตะเว็นก็สิตกดินนะพี่น้อง กำลังเหลืองๆ หมดตะเว็นเนาะ ตะเว็นใกล้ตกดินแล้ว โอ้โห ไปไป นี่พี่น้อง ผักกระถินครับ ผักกระถิน ผักเกษตร นี่ในไร่ครับผม กว้างกว้าง พี่น้องงามๆ พี่น้องเอ้ย มีแตนบ่จ๊ะ <laughs> ต่อตุ้มตา โอ้โห โอ้โห พี่ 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 มา มา นี่ อ๋อ นี่ เป็นยอดงามๆ ครับพี่น้อง ยอดงามๆ เก็บงามๆ ไปกินกับหอยนางรม มีแตนบ่จ๊ะ มีงูบ่จ๊ะ <laughs> งู มีงูบ่จ๊ะเขียง
มีต้นจะแล้ว
เดี๋ยวนะ ปุ๊บ งั้นนะไป อ่ะ พี่น้อง เก็บ มีแต่งามๆ งามๆ ครับพี่น้อง ถ้าฮู้จักหาอยู่หากิน บ่อดตายครับพี่น้อง อยู่ไสก็บ่อดตาย ถ้าเฮาฮู้จักหาอยู่หากิน บ่อึดผัก มีแต่ผักกินได้เบิดทั้งนั้นแหละ นี่ก็กินได้ แมงหยัง ตายบ่
แมงปอ แมงปอ มันบ่เถิง
โอ้โห เห็นเนาะพี่น้อง หลายหลาย
หยุด
ครับพี่น้อง ตกยามแลงครับ พากันมาเก็บยอดกระถินกับน้อง ไว้กินกับป่น นะครับพี่น้องเอ้ย แกมป่น ยอดงามๆ งามๆ มาตัด คนเก็บก่อน แมงปอ แมงปอหรือแมงม่วงนี่แหละ เห็นปะ หลายหลาย เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง โอ้ ไปพี่น้อง ยอดงามๆ ผักบืด แถวนั้นพุ้น แม่นเบิดเลยอ่ะ พวกแมงเนี่ยมันก็นำมาจนฮอด เออ เขาว่าฝนสิตกบ่ แมงอันนี้ออก อ่ะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง สบายดีทุกคน ไปแล้วบัดนี้ เอา ฝากพี่น้องเลยดิ เจียง
ไปแล้ว
ฮะ โอ้ เฮ็ดคือคนจรจัดนี่เว้ย